โบชาทำอะไรอยู่คะ
กิน กินปูอัด
กินปูอัด วันนี้หนูทำข้าวอะไรเนี่ยลูก
อืม ข้าวปั้นปูอัด
ข้าวปั้นปูอัด แล้วมีผู้ช่วยปะเนี่ย
ม
ใช่มีมี
ี
อ๋อ
นี่เป็นผู้ช่วยนี่เป็นเชฟ
นี่เป็นเชฟนี่เป็นผู้ช่วย
เชฟญี่ปุ่นเลยใช่
เออ แล้วปูอัดอร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
แล้วมามิจะได้กินแต่ข้าวหรือจะได้กินข้าวปั้นปูอัดคะ ให้ชิมเหรอ
อืม
อืม อืมหือ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห ลงมือม้วนเองด้วย สุดยอด บุ๊บ
เอาไหมแน่นไหม
เอาแน่นๆนะ
เอาแน่น
ปิ๊ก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 
ๆช่วยดึงหนึ่ง แน่นไหม
อือฮือ
คือยังไงคะ
เราค่อยๆหั่นลงไป หั่นลงไป เนื้อก็จะสวยแบบนี้นะคะ
นี่โชว์ฝั่งนี้โชว์โชว์ชิ้น
นี่ สุดยอด
เอ
สวยงาม
อ
อ่าลงได้เลยค่ะจ๊ะ
อู้แล้วเวลาหาน้ำหนัก กดลงไปแรงไหมคะที่มีด
ไม่แรงค่ะนิดเดียว
อ๋อถ้ากดไปแรงมันจะเป็นยังไง
มันก็จะไม่สวยค่ะ มันก็จะเละเหมือนอันก่อนค่ะ อันนี้คือไม่สวยค่ะ
อ๋อ อ๋อมีบ้างมีบ้างใช่ไหมจากการฝึก
อ่าไหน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 ขอดูสวยๆดิสวยๆนี่ใช้มีดเก่งละ
จากการฝึก คุณพ่อกดนิดเล็กน้อยถ้ามันยังไม่ขาด
เชฟทำเสร็จแล้วมีอะไรบ้างคะ
สไลด์ห่อปูอัดค่ะ
โอ้โหมี
แบบไม่มี แบบไม่มีข้าว มีแต่สไลด์กับกุ้ง
กับปูอัด
อืมอร่อยมาก